ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jam Forty-two นะครับ วันนี้ก็ออกวิ่งงานนะครับ หลังจากเมื่อวานโดนยกเลิกไปนะครับ งาน ก็มีวันนี้ครับ วันที่หนึ่งพฤษภาคม เริ่มต้นเดือนใหม่นะครับ ออกหาขนของนะครับ แถวย่านมอรังสิตครับ ก็ย้ายไปไม่ไกลกันครับ อยู่ใกล้ๆ ไปเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าครับ เริ่มสายแล้ว
ลุยกันครับ ย่านมอรังสิตครับ หอพัก at Home Page นะครับ ก็น่าจะมีลิฟต์นะครับ ของนี่ที่ลูกค้าแจ้งนะครับ จะมีพวกเล็กๆ ชั้นเล็กๆ อะไรพวกเนี้ย ของใหญ่จะมีแค่ อ่า มีแค่ตู้เย็นนะครับ ตู้เย็นจะขนาดใหญ่แต่ว่าฝากไว้หอเพื่อนนะครับ ตู้เย็นต้องไปยกที่หอเพื่อน เห็นบอกว่าตรงข้ามกันนะครับ ก็ไม่น่าจะหนักอะไรมากมายนะครับ ตู้เย็น นี่ก็เข้ามาเส้นข้างหลังนะครับ ไม่รู้เขาเรียกข้างหลังหรือข้างหน้าครับตรงนี้ เข้าตรง เขตรังสิตนะครับ ไม่ได้เข้าทางพัมคอนโดแปดเก้านะครับ เข้าได้สองทางนะครับ ของมอรังสิต มาใกล้ถึงแล้วครับ กำลังวนหา หาดูไม่รู้หอไหนนะครับ จี พี เอส ก็เริ่มจะสุดแล้ว ต้องวนเข้าใหม่นะครับ หาดูดีๆ น่าจะอยู่ซ้ายมือนะครับ เดี๋ยวเข้าไปก่อน อ่า จอดรอแล้วครับ ตรงนี้ก็มาถึงแล้ว ต้องได้ใช้รถเข็นนะครับ เพราะว่าระยะทางการเดินไกลมากนะครับ ระหว่างห้อง เพราะว่าห้องลูกค้าจะอยู่ติดบันไดหนีไฟนะครับ ก็คือสุดเลย ไกลหน่อย ต้องได้ใช้รถเข็น มีรถเข็นก็ต้องใช้นะครับ จะได้เบาแรงเราลง จะได้ไม่หนักเกินไป ส่วนถึงรถนะครับ ยกรถเข็นมาไม่ถึงนะครับ ต้องได้ยกลงบันไดอีก นิดเดียวนะครับ ประมาณ ห้าหก ขั้น ตู้เย็นก็ยกจากหอตรงข้ามนะครับ ข้างๆขวาแล้วเนี่ย ตู้เย็นเหมือนจะใหญ่แต่ว่าเบาครับ ยกสองคนชิวๆสบายเลยครับ ก็ นี่แหละครับ ก็ถ้าเขาจำเป็นนะครับ เขาก็ต้องจ้างเรานะครับ ไม่ว่าจะใกล้หรือไกล ตอนแรกเจ้านี้ก็ ระยะทางเขาจะไปหมู่บ้านอีกหมู่บ้านนะครับ จะระยะระยะทางไกลกว่านี้นะครับ แต่ว่าดัน ยกเลิกนะครับ ก็เปลี่ยนแผนนะครับ ย้ายมาแค่สองร้อยเมตร แล้วก็มีอีกครั้งหนึ่งเขาบอกว่าต้องไปแถวห้าแยกวัชรพลนะครับ แต่ก็ไม่ได้ไปนะครับ งานเจ้าเดียวนี่แหละครับ ก็สุดท้ายก็เปลี่ยนแผนนะครับ ได้มาที่นี่จบที่ตรงนี้สองร้อยเมตรนะครับ ราคาก็ตามเดิมที่แจ้งนะครับ ที่ตกลงกัน ก็ไม่ได้เพิ่มไม่ได้อะไรนะครับ เพราะว่ามันใกล้ๆ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นภารกิจของเราวันนี้นะครับ งานแต่ละวัน มียากบ้างง่ายบ้างนะครับ ปะปนกันไป ส่วนพรุ่งนี้ก็ว่างนะครับ จะมี สาม สี่ นั่นแหละครับ สาม สี่ หก เรียงกันยาวๆนะครับ อยากมีทุกวันแต่ก็ไม่ได้นะครับ วันเว้นวันอยู่ เพราะว่าลูกค้ามัดจำจองไว้ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับ